โอเค นะคะถัดจากนี้ไปนะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับพี่ๆคณะ leader ทุกท่านกันนะคะ จะให้น้องๆแบบนี้นะคะน้องๆที่อยู่ประจำกลุ่มไหนก็แล้วแต่นะคะ ในจังหวะที่ พี่น้ำประกาศรายชื่อของ leader ให้น้องๆทุกคนเนี่ยที่อยู่ประจำกลุ่มนั้นลุกขึ้นยืนด้วยนะคะ สมมุติว่าเราจะประกาศให้ leader กลุ่มที่1นะคะ แนะนำตัวก็จะให้น้องๆสมาชิกในกลุ่มที่1ทุกคนนะคะ ได้ลุกขึ้นยืนพร้อมๆกันเนาะโอเคนะคะเมื่อพร้อมแล้วนะคะ ให้น้องๆกลุ่มที่1ทุกคนลุกขึ้นยืนค่ะ โอเคค่ะ leader กลุ่มที่1เชิญ
ข้าพเจ้า อิติกาพงเทียน ชื่อเล่นแพลวเป็น leader ประจำกลุ่มหนึ่งค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ น้องๆเชิญนั่งค่ะ สมาชิกกลุ่ม2ลุกขึ้นยืนค่ะ กลุ่ม2ลุกขึ้นยืน leader ประจำกลุ่มที่2เชิญ
ข้าพเจ้าประภาดาสุนิทโย ชื่อเล่นบีเป็น leader ประจำกลุ่มสองค่ะ
ขอบคุณค่ะ กลุ่มที่3ลุกขึ้นยืนค่ะ leader ประจำกลุ่ม3เชิญ
ข้าพเจ้าพงษ์ฤทธิ์จรัญญานนท์ชื่อเล่นนุเป็น leader ประจำกลุ่ม3ครับ
กลุ่มที่4ลุกขึ้นยืนค่ะ leader ประจำกลุ่มที่4เชิญ
ข้าพเจ้าวรนันท์สวัสดิ์ประภัสสรชื่อเล่นปอนเป็น leader ประจำกลุ่มสี่ค่ะ
กลุ่มที่5ลุกขึ้นยืนค่ะ leader ประจำกลุ่มที่5เชิญ
ข้าพเจ้าจิรนันท์ทองเปลี่ยน ชื่อเล่นไอเป็น leader ประจำกลุ่มห้าค่ะ
กลุ่มที่6ลุกขึ้นยืนค่ะ leader ประจำกลุ่มที่6เชิญ
ข้าพเจ้านิรุตคำทิพย์ชื่อเล่นแม็กเป็น leader ประจำกลุ่ม6ครับ
ข้าพเจ้ากรุงพรพวงนุกูลสวัสดิ์ ชื่อเล่นพรเป็น leader ประจำกลุ่ม6ค่ะ
เชิญนั่งค่ะ สมาชิกกลุ่ม7ลุกขึ้นยืนค่ะ leader ประจำกลุ่มที่7เชิญ
ข้าพเจ้ารสคนสิริพานิกงชื่อเล่นนุ่นเป็น leader ประจำกลุ่ม7ค่ะ ข้าพเจ้านวรัตน์สมพงษ์ ชื่อเล่นกระต่ายเป็น leader ประจำกลุ่ม7ค่ะ
เชิญนั่งค่ะกลุ่ม8ลุกขึ้นยืนค่ะ อันนี้กลุ่มอ๋อไม่ใช่นะคะกลุ่ม8เนาะ leader ประจำกลุ่มที่8เชิญ
ข้าพเจ้ากฤษณาโยงงามชื่อเล่นมดเป็น leader ประจำกลุ่ม8ค่ะ
นั่งลงค่ะกลุ่ม9ลุกขึ้นยืนค่ะ leader ประจำกลุ่มที่9เชิญ
ข้าพเจ้าสถานของไววิรัตที่เล่นพอเป็น leader ประจำกลุ่มที่9ครับ
ข้าพเจ้าจินตนาสามกสาร ชื่อเล่นตุ้ย เป็น leader ประจำกลุ่ม9ค่ะ
เชิญนั่งค่ะ กลุ่ม10ลุกขึ้นยืน leader ประจำกลุ่มที่10เชิญ
ข้าพเจ้าสิริมงคลสุขสำราญชื่อเล่นนิวเป็น leader ประจำกลุ่ม10ครับ
ข้าพเจ้าคุณเทวิพรนาชัยชื่อเล่นเทพ